ดำเนินรายการโดยพันเอกหญิงสุณัฐินีจันทรเกษรและทีมงานจากจังหวัดทหารบกราชบุรี
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลั่งเพื่อคนไทยกี่แสนนาทีล่วงไป ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำ
ฝ่าลมฝนพ่อทนสู้ทำอาบเหงื่อต่างน้ำนำทางเพื่อลูกเรื่อยมา
พ่อเป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอดเวลา
เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตาเป็นแรงศรัทธา แรงกล้าอยู่ในหัวใจ
แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสร้างสิ่งที่พ่อสร้างไว้
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
ก้าวข้ามฝันร้ายของประเทศออกมานะคะด้วยการหยั่งรากของจิตใจของเรานี้รากไทยของเราค่ะหยั่งลึกให้ถึงรากของธรรมะธรรมะของแผ่นดินนะคะซึ่งมีหลายศาสนานั้นย่อมมีสิ่งหนึ่งซึ่งเหมือนกันก็คือคุณความดีนะคะที่เราจะเอาชนะความชั่ว เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งนะคะสำหรับชาว แมทริกโปรแกรมกลุ่มผู้ช่วยเหลือสังคมนะคะผู้ที่จะตั้งตัวเป็นคนดีตลอดชีวิตนะคะเราก็จะมีกลุ่มแมทริกโปรแกรมนะคะในการพัฒนาสังคมเป็นกลุ่มผู้ช่วยเหลือสังคม ที่กำลังรอฟังแมทริกโปรแกรมออนไลน์อยู่นี้ ผู้พันกุ้งอยากจะบอกว่ามีสิ่งหนึ่งซึ่งดีกว่าแมทริกโปรแกรมอีกค่ะก็คือ ความพอเพียงนี้แหละ รายการมวลชนคนพอเพียงของเรานี้ มุ่งหวังในการที่จะแก้ปัญหาสังคมนะคะให้พ้นจากสิ่งเสพติดแม้แต่ว่าการเสพอำนาจนะคะก็เป็นสิ่งเสพติดชนิดหนึ่งให้กลับมาดูความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ด้วยความเป็นองค์รวมของชีวิตที่มีทั้งร่างกายจิตใจจิตสังคมและจิตวิญญาณ สิ่งหนึ่งที่เราเรียกร้องอยู่เสมอก็คือจิตสังคมเพื่อว่าให้มีจิตอิสระ ที่จะช่วยเหลือสังคมนะคะเพราะฉะนั้นผู้ที่ให้การช่วยเหลือสังคมอยู่นี้นะคะก็จะเป็นพื้นฐานที่ดีต่อสังคมในการที่จะสร้างครอบครัวและให้ลูกได้เห็นว่าพ่อของตัวเองแม่ของตัวเองนั้นยังมีการช่วยเหลือคนอื่นที่ไม่ใช่คนในบ้านนะคะเป็นการสร้างจิตสาธารณะเช่นนี้ค่ะจะเป็นพื้นฐานของการที่ต่อไปข้างหน้าเราจะมีนักการเมืองที่ดีเราก็จะต้องมีนักการเมืองที่มีจิตสาธารณะที่ดี นะคะคือการที่จะให้ความช่วยเหลือคนอื่นก่อนเนี่ยโดยที่ ไม่เห็นแก่ตัวจนเกินไปเราก็จะไม่มีปัญหาที่จะ เป็นเรื่องของกีฬาสีที่ยิ่งใหญ่ของประเทศที่รอความวิบัติในระดับหนึ่ง ไม่รู้ว่าหลังจากวิบัติไปแล้วจะเกิดโชคดีตามมาหรือว่าจะโชคร้ายไม่สั่งสา ดังนั้น คนเราเนี่ยก็ต้องหันกลับมาประเมินตัวเองกันให้มากๆสิ่งที่ดีกว่า Matrix Program ก็คือการรู้จักประเมินตัวเองให้รู้จักพอเพียงนั้นเองนะคะ ชีวิตของคนนั้นนะคะในการที่จะ เลิกจากสิ่งเสพติดไม่ว่าจะเป็นเสพสุราเสพบุหรี่เสพติด กามตัณหาที่ผิดธรรมชาตินะคะคือไม่ซื่อสัตย์นะคะมีความที่จะมากๆอย่างนี้นะคะ ก็ติดอำนาจหรือว่าบ้าเงินบ้าทองหรือว่าแม้กระทั่งบ้าความดีก็ยังมี สิ่งเหล่านี้จงปรับลงมาให้อยู่ในความสมดุลนะคะของความพอเพียงเพราะฉะนั้น ก็จะเป็นทางแก้ที่ดีที่สุดของชีวิตมนุษย์นะคะเช่นเดียวกันเมื่อ มีการที่จะบอกว่าชีวิตดีอย่างไรนั้นก็จำเป็นต้องมีการกำหนดวิธีการและการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนะคะที่เราจะสิ้นสุดความชั่วในตัวเองแล้วเราก็จะสร้างความดีในตัวเองและรักษาความดีให้ เจริญงอกงามขึ้นต่อไปเราก็จำเป็นต้องกำหนดเป้าหมายและวางแผนชีวิตให้มีรูปแบบนะคะถ้ารูปแบบเดิมไม่ดีเราก็ต้องมาตั้งรูปแบบดีๆให้เป็นแนวทางที่จะดำเนินชีวิตและแนวทางเหล่านี้ก็จะช่วยให้เราทุกคนนะคะได้พัฒนาแผนและขั้นตอนที่จำเป็นในการบรรลุเป้าหมายของชีวิตแต่ละคนได้นะคะสิ่งนี้ Matrix Program ก็ไม่ได้มองข้ามไปนะคะว่าคุณเลิกสิ่งเสพติดทั้งหลายแล้วคุณดีแล้วไม่ใช่ เราต้องมีการประเมินชีวิตหลังจากที่เราเลิกสิ่งเสพติดเลวร้ายทั้งหลายทั้งปวงแล้วมาเสพสิ่งที่ดีแต่ไม่ใช่บ้าซะจนเห็นคนอื่นไม่ดีไปหมดนะคะเราถูกคนเดียวคนอื่นผิดไปหมดเช่นนี้มันเหมือนกับเป็นการตำรวจคอยตรวจจับผู้ร้ายอยู่ที่ไหนครอบครัวก็ไม่มีความสุขคนข้างๆก็ไม่มีความสุขเพราะว่าถูกจับผิดตลอดเวลาเพราะฉะนั้น ชีวิตนะที่จำเป็นต้องมีการพัฒนาและวางแผนเป็นขั้นตอนนั้นเราก็ต้องตั้งหัวข้อเอาไว้ว่า เราจะพัฒนาเรื่องอะไรเช่นเรื่องครอบครัว ปัจจุบันนี้มีความเป็นอยู่อย่างไรนะอยากให้อนาคตเป็นอย่างไรและขั้นตอนที่ควรจะเริ่มต้นคืออะไรและเมื่อไหร่จะลงมือปฏิบัติ นี่ไงคะ ไม่ใช่แค่คิดอย่างเดียวคิดได้แล้วว่าปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรนะคะเมื่อก่อนนี้แย่เลยปัจจุบันนี้ดีแล้วอยากให้อนาคตเป็นอย่างไรนะคะอยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่นนั้นก็ต้องเริ่มต้นที่รักเดียวใจเดียวไหมและลงมือปฏิบัติก็คือทำความดีให้คนอื่นเห็นใจสร้างสัมพันธภาพไหมเช่นนี้เป็นต้นนี่เป็นแค่ตัวอย่างนะคะส่วนการงานและอาชีพ ข้อนี้ก็ขึ้นอยู่กับการศึกษาด้วยใช่ไหมล่ะคะแต่ว่าถ้ามีการศึกษาสูงแล้วเลือกงานมากก็ตกงานได้ ตกงาน เป็นความผิดของคนอื่นไม่ได้เป็นความผิดของตัวเองเลยแล้วตัวเองก็ ไม่ได้คิดเลยว่าตัวเองเป็นผู้ก่อเกิดให้ทำสิ่งที่มันไม่ดีขึ้นชอบไปโทษว่า มีสิ่งอื่นมาทำให้เราต้องไปใช้สิ่งเสพติดโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจอย่างนี้เป็นการเข้าข้างตัวเองในการที่จะทำสิ่งไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะพัฒนาตัวเองให้ดีนั้นเราก็ต้อง มาดูที่ตัวเองนะคะว่าเรานั้นเราเลือกเราเป็นคนแบบไหน เราจะทำงานเรามีอาชีพอะไรเนี่ยเราจบอะไรมาเราคิดเราจบสูงมากมายเหลือเกินแต่เราเลือกอาชีพว่าต้องดีต้องเลิศต้องมีศักดิ์ศรีต้อง ทุกอย่างแต่คิดว่าจะให้อะไรกับอาชีพของตัวเองบ้างนะให้ความซื่อสัตย์ให้อุดมการณ์ในการรักษาอาชีพในวิชาชีพให้การช่วยเหลือดูแลผู้อื่นหรือให้คำปรึกษากับผู้อื่นให้ความหวังดีกับผู้อื่นมีการให้บ้างไหมถ้าเริ่มต้นที่การรู้จักให้ในจิตใจของตัวเองไม่ว่าจะลงมือทำการงานอาชีพใดๆเนี่ยค่ะเพื่อนฝูงก็ต้องรักใคร่แล้วก็มีความสำเร็จได้แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนที่จะพากันพัฒนาไปในทางที่ดีนั้นก็คือเพื่อนดีที่ควรคบใช่ไหมล่ะคะแต่ว่าคนที่ชวนไปในทางไม่ดีนั้นให้ถือว่าเป็นคนอื่นไม่ใช่เพื่อน เป็นแค่คนเคยรู้จักที่จะชักชวนให้เราหลงทางไปเมื่อก่อนเราเป็นอย่างนั้นปัจจุบันเราไม่แล้ว เราอยากให้อนาคตเรามีแต่เพื่อนดีๆเราอยากให้ลูกภรรยาสามีในครอบครัวนั้นเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมากที่สุดนะคะขั้นตอนที่จะเริ่มต้นนั้นเราก็จะต้องมีความรักมีความซื่อสัตย์เหมือนกันเพื่อนก็เหมือนกันอย่าไปยืมเงินกันนะคะการลงมือปฏิบัติ ขั้นแรกเลยไม่ต้องไปยืมตังค์เพื่อนถ้ายืมตังค์แล้ว ก็ยากที่จะเป็นเพื่อนกันเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นการ มักง่ายไปหรือเปล่าที่เที่ยวขอยืมเงินคนนู้นคนนี้เอาเงินคนอื่นมาเป็นเงินของตัวเอง แล้วก็เลยคุ้นเคยกับการที่คอยไปยืมเงินคนนู้นคนนี้เป็นหนี้มากมายฐานะทางการเงินเนี่ยค่ะก็เป็นตัวชี้วัดตัวหนึ่งนะคะว่าชีวิตพัฒนาไปแล้วแค่ไหน ฐานะทางการเงินก็เป็นตัวชี้วัดเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักแบ่งกินแบ่งใช้แบ่งเก็บใช่ไหมล่ะคะ ถึงจะมีฐานะทางการเงินขึ้นมาได้คือดูรายจ่ายกับรายรับนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใช้เกินตัวเพราะจิตใจที่ฟุ้งเฟ้อเนี่ยติดเขาเรียกว่า ติดหรูเนี่ยของถูกๆของโอท็อปใช้ไม่ได้ต้องเลิศหรูก็ทำให้ฐานะทางการเงินนั้นไม่ดีและเป็นหนี้นะคะ การศึกษานะคะเรียนแล้วนะคะทำงานแล้วสามารถศึกษาต่อไหมนะคะโดยที่เริ่มต้นจากการที่ทำงานที่สุจริตนะคะได้เงินน้อยก็ค่อยๆพัฒนาไปเมื่อศึกษาต่อนะคะก็อาจจะทำให้งานพัฒนาเราได้เงินมากขึ้นนะคะ การออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญของทุกวันเลยค่ะของคนที่ทุกคนเลยนะคะการออกกำลังกายเนี่ยการออกกำลังกายจะทำให้หลั่งสารแห่งความสุขของชีวิตได้ด้วยโดยที่ไม่ต้องใช้สิ่งเสพติดใดๆเลยนะคะการที่มีงานอดิเรกนะคะได้ทั้งเงินได้ทั้งความบันเทิงอย่างนี้นะคะก็ต้องมาสำรวจว่ามีไหม จะเริ่มต้นตรงไหนดีงานอดิเรกมีความถนัดตรงไหนล่ะ ถึงจะเริ่มต้นได้แล้วเมื่อคิดเริ่มต้นแล้วเมื่อใดล่ะวางแผนวางเวลาลงไปไหม นะคะที่จะเริ่มต้นนะคะเสร็จแล้วไปช่วยเหลือคนอื่นได้ไหมนี่ไงความสำเร็จของชีวิตจะต้องพัฒนาตัวเองก่อนแล้วไปช่วยเหลือคนอื่นก็สิ่งที่หายไปในสังคมไงคะก็คือธรรมะธรรมะก็คือสิ่งที่ อยู่อย่างธรรมชาติเป็นความพอดีเป็นความสมดุลทั้งร่างกายทั้งจิตทั้งธรรมชาติไม่ใช่ว่าถูกทำลายถูกทำร้ายอย่างทุกวันนี้นั่นคือทรัพย์สมบัติของคนพอเพียงเลยนะคือธรรมชาติเนี่ยคนที่มีเงินมากมายบ้าเงินบ้าทองก็ใช้วัตถุ มาทำลายธรรมชาติของคนพอเพียงเนี่ย เรารู้สึกแย่ใช่ไหมคะแต่ว่าเราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้นะคะเราก็ต้องมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันทั้งในเรื่องของการดูแลครอบครัวนะคะดูรักษาหน้าที่การงานให้ดีนะคะเพื่อนก็ต้องเลือกคบการเงินก็ต้องรู้จักเก็บการศึกษาก็ศึกษางานของตัวเองไปนี่แหละแล้วก็ทำงานของตัวเองให้ดีที่สุดเนี่ยให้พัฒนางานแล้วก็เสนอความคิดในการทำงานที่ในการสร้างสรรค์ที่จะให้คนอื่นได้รับสิ่งที่ดีนี้ก็จะทำให้เจริญได้นะในหน้าที่การงาน มีการออกกำลังกายมีการที่จะ ทำงานอดิเรกหรือว่าในช่วงที่ การที่จะคิดถึงงานอดิเรกนี่คิดถึงการบริหารอารมณ์ในเรื่องของการทำสมาธิวิปัสสนาก็ดีนะคะช่วยเหลือซึ่งกันและกันในสังคมนะคะ ดังนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นโพธิบุคคลเป็นสามัญญโพธิสัตว์นะคะซึ่งจะนำความสำเร็จของชีวิตมาสู่ความสำเร็จที่สูงกว่ามนุษย์ปกตินะคะมนุษย์ปกติก็มีแต่ความเห็นแก่ตัวการแย่งชิงใช่ไหมคะสามัญญโพธิสัตว์เนี่ยค่ะก็คือการรู้จักให้และแม้ตัวเองไม่ค่อยมีก็อยากจะให้นะคะเช่นเดียวกันนะคะธรรมะในสังคมนะคะที่กำลังทะเลาะกันด้วยคนห่มผ้าเหลืองนี่ก็มากมายนะคะพวกครูที่ถูกบังคับให้ไปฝึก ที่ธรรมกายนะคะก็เดือดร้อนนะบางคนก็ช็อกตายไปเลยก็มี นั่นก็คือหมายความว่าจริงๆแล้วธรรมะต้องก่อเกิดในจิตใจของแต่ละคนนะคะด้วยสตินะคะการถูกบังคับไปสิ่งใดนั้น ถ้าขาดสติและขาดความมีจิตใจนะคะที่จะเข้าถึงธรรมแล้วก็ยากค่ะเพราะว่าเป็นกฎแห่งฟ้าที่บอกว่าเราไม่สามารถเร่งเวลาของใครได้เพราะฉะนั้นการที่ออกกฎนู้นกฎนี้กฎหมายบังคับนู้นบังคับนี้แต่คนทำตามไม่ได้ตายไปเลยก็มีให้เห็นอยู่เพราะฉะนั้นกฎแห่งฟ้านะคะเวลานะคะของบุคคลนั้นนะคะแตกต่างกันเหมือนนิ้วทั้งห้าที่แตกต่างกันอยู่กันอย่างรวมกันอย่างไม่เท่ากันอย่างเป็นธรรมชาติเกื้อกูลซึ่งกันและกันจะเกิดประโยชน์มากกว่านะคะ สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของแผ่นดินไทยค่ะตอนนี้กลับเข้ามาในเรื่องของความเดือดร้อนของแผ่นดินนะคะตอนนี้จากที่เป็นภายใต้ก็จะเป็นความเดือดร้อนทุกหย่อมย่านะคะเพราะความที่อยู่ยากทำมาหากินยากนะคะประเทศไทยของเราเป็นประเทศที่ดีอยู่แล้วถ้าคิดจะเปิดให้ผู้อื่นเข้ามาในประเทศนั้นกรุณากลับเข้ามาดูแลคนในประเทศของเรานะคะให้ดีนะคะเราไม่จำเป็นต้องไปประเทศอื่นเลยทำไมต้องให้คนไทยที่มีนิสัยรักบ้านนิสัยติดที่นั้นต้องไปประเทศอื่นในเมื่อประเทศของเราดีอยู่แล้วให้คนอื่นมาเอาเปรียบมาตักตวงผลประโยชน์ไปมากมายนะคะคิดดูให้ดีนะคะผู้ที่จะบริหารประเทศนั้นนะคะต้องมีจิตสาธารณะนะคะ ถ้าเรามีโอกาสเลือกรัฐบาลใหม่นะคะหรือเลือกผู้แทนของเราเนี่ยอย่าลืมนะคะเลือกคนที่มีจิตสาธารณะที่จะช่วยเหลือผู้อื่นไม่ใช่ว่าไปเป็นแล้วจะช่วยเหลือไม่ช่วยหรอกค่ะคนแบบนี้เพราะฉะนั้นคนแบบนี้ก็จะทำลายชาติได้อย่างที่เห็นเห็นอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งหนึ่งก็คือคนที่เป็นแม่ก็จะต้องเลี้ยงลูกนะคะให้เป็นคนที่มีจิตสาธารณะด้วยนะคะคนที่เป็นพ่อก็เช่นกันต้องให้กำลังใจครอบครัวนะคะจะได้มีความอบอุ่นในครอบครัวค่ะ ไม่เช่นนั้นก็ จะเจอสภาพบ้านเมืองแบบนี้ค่ะและที่แย่ก็คือนะคะครอบครัวทหารเราอะค่ะเราก็ต้องสูญเสียทั้งทหารทั้งตำรวจตระเวนชายแดนนะคะทางใต้ไปเยอะแล้ว น่าเห็นใจนะคะคุณแม่บ้านนะคะต้องเลี้ยงลูกตามลำพังนะคะอย่างไรก็ตามนะคะการสูญเสียนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ได้แต่ให้กำลังใจนะคะสำหรับตำรวจตระเวนชายแดนและทหารชายแดนนะคะโดยเฉพาะทางใต้และข้าราชการและผู้ที่เสียสละทุกคนค่ะรวมทั้งประชาชนที่ต้องสูญเสียโดยที่ไม่รู้อิโนอิเนะอะไรด้วยเราก็แสดงความเห็นใจนะคะขอให้บ้านเมืองของเรานี้กลับสู่ความสงบโดยเร็วที่สุดค่ะและเราทุกคนนะคะเราจะขาดซะไม่ได้คือการถวายความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านค่ะพวกเราทุกคนจะขอถวายความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านตลอดไปค่ะเรารักในหลวงนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้ชีวิตเธอ อยู่ตามเขาลำเนาป่า ตระเวนชายแดน เหมือนดังพรานล่องพนา
ต้องนอนกลางดิน ต้องกินล้วนอาหารมีในป่า
สุดทรมาน เพียงใดเธอไม่ท้อเลย
เมื่อยามค่ำคืน มีเพียงนวลแสงจันทร์ส่อง ริ่งเรไรร้องทำนองดนตรี ที่เคย ตกดึกเหน็บหนาวกายใจ ไม่เห็นเธอ โอ้น่าชมเชยสมเป็น ยอดตำรวจชายแดน
หากเธอระทม นอนสมเพราะพิษไข้ ป่า อยู่แดนกันดาร ร้าว น่าเบื่อระอา
ขาดคนเอาใจ ห่างไกลทั้งมวลมิตรสนิทนา อยู่ตามประสา เชื้อชายชาติอาชาใน
เมื่อยามค่ำคืน เธอนอนไม่สุขเหมือนผู้ อื่น ต้องนอนกอดปืน ผจญศัตรูสู้ภัย
ชีพดำสลายความตายคือเกียรติที่เธอ ได้ พวกเราชาวไทยเห็นใจ ยอดตำรวจชายแดน เมื่อคืนนี้